สวัสดีทุกๆคนที่ดู Dome Pakorn Lam ออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากผมหายไปจากคลิปสุดท้ายเมื่อคืนนะครับจากการถ่ายละคร ตอนนี้สามทุ่มสิบห้านาที ผมอยู่ในรถตู้ กำลังเดินทางไปร้านอาหาร กินอาหาร มื้อที่สองของผมในวันนี้นะครับ หลายๆคนทำคลิปขึ้นมา เพื่อเหตุผลบางประการ บ้างทำเพื่อ ธุรกิจ บ้างทำเพื่อการค้าเพื่อประโยชน์ส่วนตัว แต่ผมขอแนะนำและยืนยันกับทุกๆคนครับว่า คลิปของ Dome Pakorn Lam ออนไลน์ ปลอดสารพิษ ไม่มีข้อมูลหรือจุดประสงค์อะไรเคลือบแฝง ผมเพียงเพื่อต้องการให้ทุกๆคนได้รับความบันเทิง ที่ส่งตรงถึงมือถือ โน้ตบุ๊ก บี บี iPad ของทุกคนก็แค่นั้นเอง ขอให้ทุกๆคนบันเทิงกับความบันเทิงที่ปลอดสารพิษแบบนี้ต่อไป แล้วผมจะถ่ายคลิปหน้ามาให้ดูครับ